ไปกันต่อนะคะกับภารกิจรองเลขาธิการกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าค่ะ ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดสงขลาย้ำกำลังพลมีสติ พร้อมปฏิบัติงานโดยไม่ประมาทค่ะ
พันเอกอนุชาโนนคู่เขตโขงรองเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและคณะเดินทางไปยังศูนย์ปฏิบัติการอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะและศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาตรวจเยี่ยมติดตามการฝึกเสริมสร้างขีดความสามารถสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้หลักสูตรผู้นำอสจชตรุ่นที่1ซึ่งเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและขีดความสามารถให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติภารกิจให้สอดคล้องกับนโยบายของผู้บังคับบัญชาค่ะอีกทั้งเสริมสร้างทักษะศักยภาพด้านภาวะผู้นำตลอดจนสามารถต่อยอดถ่ายทอดความรู้จากการฝึกให้กับสมาชิกนายอื่นๆได้อย่างครอบคลุมด้วย
ในโอกาสนี้ค่ะรองเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ายังได้พบปะพูดคุยรับทราบการปฏิบัติงานที่ผ่านมาพร้อมสอบถามปัญหาข้อขัดข้องและร่วมหารือแนวทางการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลค่ะซึ่งในโอกาสนี้นะคะท่านรองเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้นำข้อห่วงใยจากพลโทสันติสกุลตนาถค่ะแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 และคณะผู้บังคับบัญชามายังเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่ค่ะพร้อมกล่าวชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ภาพรวมที่มีความเข้มแข็งโดยกำชับกำลังพลทุกนายต้องทำการลาดตระเวนเส้นทางตลอดเวลารู้จักสังเกตวิเคราะห์วางแผนการปฏิบัติงานให้รอบคอบและต้องเตรียมพร้อมร่างกายและจิตใจอยู่เสมอปรับแผนปฏิบัติงานอยู่ตลอดเวลาต้องหมั่นซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อสามารถปฏิบัติงานได้จริงและทันต่อเวลาอยู่เสมอค่ะรวมทั้งบูรณาการการทำงานร่วมกับทุกฝ่ายเพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยสูงสุดค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพขีดความสามารถให้กับสมาชิกของกองอาสารักษาดินแดนนั่นเองนะคะ
ค่ะ